เช้าๆครับพี่น้องครับ ก็วันนี้นะครับก็เข้าสู่ปีสองพันหกสิบแปดแล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ พี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงวัวทุกท่านนะครับ ปีนี้นะครับก็อีกปีหนึ่งนะครับต้องมาลุ้นราคาวัวที่เราเลี้ยงไว้ครับพี่น้องครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมา ให้รำกินครับนี่ครับต้องลดต้นทุนครับพี่น้องครับ การเลี้ยงวัวนะครับต้อง มีอะไรก็เลี้ยงนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับราคาวัวถูกครับ เราต้องลดต้นทุนนะครับทำยังไงให้วัวอ้วนครับพี่น้องครับ นี่นะครับมีอะไรที่อยู่ในบ้านนะครับ เรามีรำเหลือไว้ก็เอามาให้วัวกินครับ นี่นะครับก็ กินฟางหมดแล้วนะครับ แล้วก็กินหญ้าที่ ผมตัดไว้นะครับช่วงเย็นผสมกับฟางครับก็ นี่นะครับก็ ฟางก็เก็บไว้นะครับสต็อกเอาไว้นะครับ รำก็บดเนี่ยประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ให้กินหนึ่งขันพอนะครับตัวละหนึ่งขันครับพี่น้องครับ นี่ครับก็กินเลย นี่ครับชอบมากเลยครับตามหอมนะครับ ต้องเตรียม เปรียบเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่ครับพี่น้องครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับราคาวัวนะครับ ไม่รู้จะฟื้นตอนไหนครับพี่น้องครับ เราอาชีพเกษตรกรนะครับ ต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงวัวใหม่นะครับแปลงหญ้าช่วงนี้นะครับอากาศ แห้งแล้งนะครับลมนะครับทำให้หญ้า นะครับ นี่ครับหญ้าแห้งนะครับรดน้ำก็แห้งนะครับวันนี้ก็จะมาตัด หญ้าให้วัวอีกนะครับ เพื่อที่จะ ผสมกับฟางครับเพราะเก็บตัดเช้าๆนี้ครับมันจะอ่อนครับพี่น้องครับมันมีน้ำค้างผสมนะครับช่วงนี้ มีน้ำค้างแล้วก็ลมมาทำให้หญ้าแห้งนะครับแปลงหญ้าแห้งนะครับตามทุ่งนาก็แห้งเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ แห้งหมดแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็จะเข้าสู่หน้าแล้งก็จะลำบากเรื่องหญ้าให้วัว นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
นี่นะครับก่อนออกไป ล่าม ตามทุ่งนาครับก็กินรำก่อนครับพี่น้องครับ เช้าๆครับทุกเช้านะครับก็ กินดีครับ นี่นะครับไม่มีหัวหารนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเริ่มขุนแล้วนะครับ ต้องถ่ายพยาธิก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับก็ตัดเสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับก็ มันจะแห้งหน่อยครับผสมนี่ครับ นี่ครับมันจะแห้งประมาณนี้ครับ ก็กินดีครับ หญ้าเพงโกล่ามันจะมีความหอมครับพี่น้องครับ ถึงแม้ว่า จะแห้งแบบนี้นะครับ ก็กินดีครับพี่น้องครับ กินดีมากนะครับ อันนี้จะผสมหญ้าคาไปด้วยครับหญ้าคาใบอ่อนๆครับพี่น้องครับกินเสร็จแล้วก็หญ้าคาก็มีวิตามินครับ กินแล้ว ขี้ไม่ไหลครับ ไม่ถ่ายท้องครับ ในการ กินหญ้าของวัวครับผสมกับหญ้าคาครับพี่น้องครับ ก็ตัดเสร็จแล้วก็จะปล่อยน้ำ นะครับ พื้นที่ก็จะแห้งแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ นะครับฝั่งนี้ก็มีความเขียวหน่อย นะครับ นี่นะครับ ผสมกับหญ้ากินนี่นะครับตรงนี้ นะครับ เนี่ยกินนี่ลูซี่ครับ เมื่อก่อนเคยตรงนี้เป็นแปลงหญ้าลูซี่กับกินนี่ครับ ก็จะยังลงเหลืออยู่ครับพี่น้องครับก็ผสมหน่อยนะครับ นี่ครับก็ความแห้งแล้งครับพี่น้องครับต้องวางแผนการเลี้ยงวัวครับเพราะว่าวัวราคาถูกแบบนี้นะครับ ต้องวางแผนการเลี้ยงวัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เริ่มต้นแล้วนะครับพี่น้องครับก็จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงวัวนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับให้รัดกุมครับพี่น้องครับเพราะราคาวัวเราต้องลุ้นตลอดเวลานะครับเพราะว่าพ่อค้านะครับนายฮ้อยนะครับหรือตลาดนะครับจะต้องการ วัวแบบไหนนะครับ เรา ไม่เลี้ยงตามกระแสนะครับต้องทำยังไงให้วัวเราอ้วนเอาไว้นะครับถ้าวัวอ้วนจะได้เปรียบครับถึงผมพูดอยู่บ่อยๆครับทำยังไงให้วัวอ้วนนะครับเลี้ยงแบบ ประหยัดต้นทุนครับมีอะไรให้ให้วัวกินเราก็ต้องให้กินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปลงทุนนะครับ เยอะๆนะครับเราขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะเราไม่ใช่ ระบบฟาร์มนะครับเราไม่ใช่อยู่ในสมาคมการเลี้ยงวัวนะครับเราเป็นชาวนานะครับ ชาวปศุสัตว์นะครับที่เราเลี้ยงตามบ้านนะครับเป็นวัวบ้านๆนะครับพี่น้องครับแต่เราต้องพัฒนาสายพันธุ์นะครับให้มีโครงสร้างใหญ่นะครับให้เหมาะกับการต้องการตลาดนะเวลาไปขายเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสายพันธุ์ไหนนะครับเราก็เลี้ยงสายพันธุ์นะครับไม่ต้องไปตามตลาดครับพี่น้องครับเพราะตามตลาดแล้วนะครับวิ่งตามนะครับเราต้องใช้ต้นทุนนะครับในการเลี้ยงมากมายครับพี่น้องครับ นี่ครับ ครับก็วัวถูกอย่างนี้ครับพี่น้องครับก็เราก็มา ดัดแปลง
ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงใหม่นะครับต้องใช้ทุนน้อยที่สุดครับพี่น้องครับ ถ้าเปรียบเทียบเมื่อปีที่แล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับราคาโคต้นน้ำที่พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงนะครับก็ถ้าวัวที่เราเลี้ยงนะครับอายุประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณตัวละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อตัวเท่านั้นเองครับพี่น้องครับดูเฉลี่ยแล้วนะครับก็ตกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะครับ ปัจจุบันราคาเนื้อนะครับที่พี่น้องเกษตรกรครับไปซื้อเนื้อวัวนะครับขายตามท้องตลาดนะครับก็อยู่ราวกิโลกรัมละสองร้อยเจ็ดสิบ บาทถึงสามร้อยบาทนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับภาคอีสานของเรานะครับแม้กระทั่งตัวผมเองครับพี่น้องครับก็เลี้ยงวัวไว้นะครับเพื่อที่จะขายเป็นค่าเทอมส่งลูกเรียนนะครับแต่ราคาวัวกลับตกต่ำครับ เวลาไปขายวัวที่ตลาดนัดครับพี่น้องครับวัวผอมโครงสร้างบางๆครับพ่อค้าจะไม่มองเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เราต้องมาเลี้ยงแบบวัวขุนนะครับแต่ต้องทำแบบทุนน้อยครับ เป็นวัวเล็กนะครับก็ผมเองนะครับก็ไม่มีสายพันธุ์อะไรนะครับนอกจากวัวไทยผสมกับบราห์มันนะครับเป็นวัวลูกผสมนะครับอย่างตัวผู้ตัวนี้นะครับที่กำลังกินหญ้าอยู่นี้นะครับก็อายุได้ขวบหนึ่งนะครับก็จะเตรียมเข้าขุนนะครับขุนแบบธรรมชาติทุนน้อยครับพี่น้องครับผมก็จะขุนอ่าให้กินรำข้าวนะครับในคอกแล้วก็มาปล่อย ตามทุ่งนะครับให้เขาเดินบ้างนะครับก่อนที่จะขุนนะครับก็ต้องฉีดยาถ่ายพยาธินะครับฉีดยาบำรุงครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็แยกคอกนะครับถามว่าแยกคอกเนี่ยคือแยกให้เขากินอาหารแบบ ปกติเลยครับไม่ได้ทำแบบระบบฟาร์มอะไรนะครับกินเสร็จแล้วนะครับก็มาปล่อยตามทุ่งนาครับพี่น้องครับ เรามีทุนเดิมอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปเดินซื้อวัวนะครับเรามีลูกวัวของเรานะครับก็เราก็ขุน แบบทุนน้อยครับพี่น้องครับจากราคาหลักพันก็เป็นหลักหมื่นตามที่ตลาดต้องการครับเพราะวัวเราอ้วนนะครับต้องทำแบบนี้นะครับประหยัดต้นทุนนะครับและก็วัวอ้วนได้ราคาดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าแล้งนะครับพี่น้องครับก็เตรียมหญ้านะครับเตรียมฟางนะครับตอนนี้นะครับความแห้งแล้งนะครับลมพัด ความแห้งแล้งเข้ามานะครับทำให้หญ้าแห้งนะครับดินแห้งเร็วนะครับทำให้หญ้าตายครับพี่น้องครับเวลาวัวกินหญ้าตามทุ่งนานะครับทุกวันทุกวันครับหญ้าก็หมดครับยังไม่งอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับถ้าเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ อาหารหญ้านะครับต้องเพียงพอนะครับถ้าเราไม่ดูแลให้เพียงพอนะครับวัวจะผอมได้ครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับนี้สวัสดีครับ